ท่านอนุรักษ์บุญสนครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางอนุรักษ์บุญสนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครพรรคเพื่อไทยขออนุญาตกราบเรียนหารือท่านประธานผ่านไปถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรมพัฒนาที่ดินเรื่องขอให้ซ่อมแซมสถานีสูบน้ำในห้วยลำปลาค้าวดิฉันได้รับเรื่องร้องเรียนจากนางเครือวันผู้จันทึกนายบูชาสุขบุญนายครองสาแสนอุบลซึ่งขอขอ ฉายภาพใกล้ด้วยนะคะห้องโสดค่ะ ราษฎรบ้านแวงหมู่หนึ่งค่ะตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ราครั้งนี้ต้องบอกว่าราษฎรช่วยคิดค่ะท่านประธานคะถึงการบริหารทรัพยากรของรัฐที่มีอยู่เช่นสถานีสูบน้ำห้วยลำปลาค้าวเนี่ยนะคะสามคนนี้แล้วดิฉันจะให้ภาพดูว่าห้วยลำปลาค้าวเวลามีน้ำนั้นน้ำเยอะมากเลยค่ะขอฉายภาพใกล้อีกครั้งนะคะ สถานีสูบน้ำชำรุดเสียหายมาหลายปีแล้วค่ะอยากให้กรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซ่อมแซมสิ่งที่เรียกว่าชำรุดเสียหายเพราะผืนนาบริเวณใกล้เคียงลำห้วยปลาค้าวกว่า สามพัน ไร่ต้องการทำนาปลูกผักปลูกพืชระยะสั้นหลังฤดูเก็บเกี่ยวถ้าได้สถานีสูบน้ำที่สมบูรณ์จะช่วยให้หายจนนำน้ำมาบริหารจัดการกับผืนดิน ออกดอกออกผลเป็นรายได้เป็นกอบเป็นกำจึงร้องขอให้ช่วยซ่อมแซมอย่างเร่งด่วนพี่น้องประชาชนบอกว่าให้ทันทำนาปังใน หน้าแล้งปีนี้เหมือนรัฐช่วยใช้หนี้และส่งลูกเรียนค่ะเรื่องที่สองค่ะท่านประธานคะ ขออนุญาตท่านประธานผ่านไปถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเรื่องขอไฟฟ้าเพื่อการเกษตรดิฉันได้รับเรื่องร้องเรียนจากนางสุชานุชทัศศรีอาสาสมัครเกษตรกรหมู่บ้านอกมบ้านคันชาหมู่ห้าตำบลธาตุทองอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร กับพี่น้องบ้านคันชาอีกยี่สิบสี่ครัวเรือนที่ต้องการไฟฟ้าใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิประสิทธิภาพยี่สิบสี่ครัวเรือนเลยนะคะท่านประธานที่เคารพคะบ้านคันชาหมู่ห้าตำบลธาตุทองอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนั้นไม่มีไฟฟ้าใช้มาหลายปีแล้วค่ะและ เขาบอกว่าหลังจากฤดูทำนาแล้วเนี่ยนะคะ ทีนี้ก็เป็นหลังฤดูเก็บเกี่ยวเนี่ยค่ะต้องการจะปลูกพืชระยะสั้นเพื่อดูแล ครอบครัวที่ยากจนเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ทีนี้ถ้ามีไฟฟ้านี่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการทางการเกษตรให้มากขึ้นเขาไม่อยากเคลื่อนย้ายแรงงานมาในกรุงเทพดังนั้นแล้วค่ะดิฉันจึงขอร้องว่าไฟฟ้าบ้านคันชาหมู่ห้าคือความ ก้าวหน้าของเกษตรกรไทยขอบพระคุณค่ะ